สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่หกมกราคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือห้ากับแปด เก้ากับสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า ห้าแปดสอง หนึ่งห้าแปด หนึ่งแปดเก้าแล้วก็เก้าแปดสองเนาะหรือจะห้าเก้าสองก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ห้าสองสองห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าเก้าแปดแปดเก้านะ ต่อไปพิเศษ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด ถ้าเป็นศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะ สองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า จับคู่ก็ง่ายๆสั้นๆก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เก้านะ หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ โชคดีทุกคนนะคะ ต่อไปปกติ หนึ่งกับสี่ เก้ากับสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งสี่สอง เก้าสองหก หนึ่งสี่หก หรือที่หนึ่งเก้าสองก็ได้เนาะ จับคู่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า สี่สองสองสี่นะ ต่อไป วี ไอ พี ห้ากับแปด สามกับหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะคะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า สามแปดแปดสาม ห้าสามสามห้าเนาะ สามห้าห้า สามหกเก้า ห้าแปดหนึ่ง สามหกแปด สามเก้าหนึ่งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้มันเน้นห้าแปดเก้าเด้อวันนี้ เก้า เก้าห้าแปดเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เก้าห้าแปดสองเด้อ ดูเอาในไหนที่เราติ๊กไว้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ